ครับผมมาดูวิธีขั้นตอนการโหลดแอปพลิเคชัน Hik-Connect ครับ ตัวนี้จะเป็น iPhone นะฮะ จะใช้ตัวเดียวกันครับ ทั้ง iPhone ทั้ง Android นะครับ จะใช้แอป Hik-Connect ครับ ตัวนี้นะครับ Hik-Connect อ่า เสร็จแล้วก็ดาวน์โหลดเลยครับ อ่ะ เมื่อโหลดติดตั้งเสร็จก็ไปที่อนุญาตเลยครับ อนุญาตก่อน กดเลยครับ โอเคครับ อนุญาตครับ อนุญาตระหว่างใช้แอป โอเค เลื่อนไปด้านขวาครับ เพื่อจะไปติดตั้ง อ่ะ เริ่มต้นเลยครับ โอเค แล้วก็ตกลงครับ อ่ะ ตกลงครับ Thailand ไปเลยครับ ไปที่ ล็อกอินทะเบียนแล้วครับ ล็อกอินการลงทะเบียน เสร็จแล้วมาที่คำว่าลงทะเบียน อ่ะ กดลงเลยครับ ลงทะเบียนซ้ายมือ อ่า ตกลงครับ อ่า ต่อไปเลือก Thailand ครับ อ่า เลือก Thailand เลยครับ อืม เสร็จแล้วกดเครื่องหมายถูกข้างบนในนี้ครับ อ่า กดเลยครับ อ่า เสร็จแล้วใส่ อันนี้ถ้าเป็น default จะให้เราลงแบบอีเมล แต่ทีนี้เราจะเปลี่ยนแบบเบอร์มือถือก็เลือกตรงนี้ครับข้างล่างครับ ใช่แล้ว อ่ะ ใส่เบอร์มือถือเข้าไปเลยครับ โอเคครับ เมื่อเรากรอกเบอร์โทรศัพท์เสร็จเรียบร้อย ให้เราสร้างรหัสผ่านขึ้นมานะครับ ยกตัวอย่างแบบนี้นะครับ A B C D หนึ่ง หนึ่ง สอง สอง สี่ นะครับ ไม่มีคำว่าแอดมิน ไม่มีคำว่าเลขต่อกันแบบนี้ครับ หนึ่ง สอง สาม นะครับ เสร็จแล้วให้เรามาคลิกตรงรับรหัสรักษาความปลอดภัย นะครับ เสร็จแล้วให้เรามา ใส่รหัสยืนยันตามด้านขวามือนี้นะครับ อ่า แบบนี้นะครับ เสร็จแล้วก็กดเครื่องหมายถูกข้างบนนะครับ โอเค รอสักครู่ครับ เขาจะส่งมาทาง เอส เอ็ม เอส ครับ รหัสลับครับ นี่มาแล้วครับ เจ็ดห้าสี่เก้า แล้วก็ใส่เข้าไปเลย เจ็ดห้าสี่เก้า เสร็จสิ้น โอเค เรียบร้อยแล้วครับ นี่ครับ ก็พร้อมใช้งานแล้วครับผม นี่ครับ